สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ อุ้ยเสียงจิ้งจกร้อง เขาไม่เอ่ย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคใดๆต่อการพากย์เสียงของเรานะคะ ตามรูปเลยก็คือกำลังเก็บผ้าแดงอยู่ เนื่องจากมูลอุยปุยยับยูยีไม่ไหวค่ะ ต้องเก็บให้เข้าที่เข้าทางนะจ๊ะเด็กๆ ใช้แล้วก็ต้องเก็บนะ และเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ ก็คือต้องตรวจงานให้เด็กๆนะคะ และที่ตรวจตอนนี้ก็คือของเด็กๆป.3 การบูรณาการนาฏศิลป์กับวิชาอื่นๆ ส่วนที่เห็นก็วิชาดนตรีของเด็กๆป.1 นะคะ ก็คือเด็กๆคือระบายสีสวยงามมากเลย เสร็จแล้วก็มาตรวจเช็คคะแนนว่าเด็กนักเรียนขาดใบงานอะไรบ้าง เราจะได้ตามงานถูกเนาะ เราก็มาแยกใบงานออกเป็นสายชั้นนะ เราจะได้หาใบงานได้ง่ายๆ ตอนนี้ก็กำลังทำใบงานให้นักเรียนที่จะเรียนกับเราในตอนบ่ายนะคะ ก็คือนักเรียนป.2 น่าก็คือตั้งใจทำมาก โอ้ตาย โชว์นิดนึง อันนี้ทำทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปผีเสื้อนะ แต่ว่าไม่มีหนวดเพราะว่ามันตัดยากมากๆเลย ก็เลยตัดทิ้ง ยังทำงานไม่เสร็จเลยก็เกิดอาการหิวซะแล้ว ดูเวลาปุ๊บ อ้าว เที่ยงพอดีเลย ได้เวลากินข้าวค่ะ เวลาแห่งความสุขมาถึงแล้ว กินเลยจ้า ดูหน้าก็รู้ว่ามีความสุข เสร็จแล้วจ้าใบงาน เตรียมตัวจ้า ไปสอนเด็กๆป.2 บรรยากาศในห้องเรียนก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือผลงาน ปลื้มปิ่ม ตอนนี้ชุมนุมนาฏศิลป์ก็ได้เวลาแล้วจ้า เด็กๆดูอารมณ์ดี ได้เวลาเลิกเรียนเนาะ ปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อย แล้วก็มาถ่ายรูปก่อนนิดนึง